สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นเช่นเคยค่ะ วันนี้มาดูความคืบหน้าของทีมงานโทหนึ่งนะคะ ทำคูกั้นน้ำนะคะ วันนี้ซื้อขนมมาฝากทีมงานด้วยค่ะ กล้วยทอดมันทอดแล้วก็มีขนมดอกจอกนะคะ ตอนนี้วุ้นก็อยู่ที่หน้ารถนะคะ วุ้นก็จะดู ก็จะให้ดูบรรยากาศอยู่ในรถเนาะ ข้างนอกแดดมันร้อนนะคะ เสี่ยบอยคือจวดแต่เนาะเสี่ยบอย คันนี้เป็นน้องมะนาว ส่วนคันนี้เป็นรถของเสี่ยนนท์นะคะ วิ่งกันทีละสองคันเหมือนเดิม เดี๋ยวสักพักวุ้นจะลงไปเดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อน ปะเราลงรถกันจะเอาขนมไปฝากทีมงาน บุญชอบมากเลยอ่ะ รถคันนี้น่ะ รถเสียนนท์น่ะ สีชมพู โอ้ ลงไปสั้นเถอะวะ เอาเสียบอยเราเป็นหางโอ้โหตกใจ โอ้ บอคือสั้นแท้ <laughs> เดี๋ยวไว้พี่บ่า เจ้าส้มลาย โอ้ มิดเลยเห็นแต่หัวรถ โอ้ งานก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้แล้วแหละวุ้นว่าดูจาก ดูจากอ้อมแล้วตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาสูงขนาดไหน วันแรกที่วุ้นมาเพิ่งเทได้นิดเดียวเองถึงตรงที่เสียนนท์ถอยลงไปนะ แต่ตอนนี้มันอ้อมหมดแล้วอะ เจ้าหายเฮ็ดหยัง เจ้าเป็นหยังคือหาย โอ้ยเสี่ยบอยร้องไห้เป็นอะไรเนาะ อย่าหายอย่าหาย <laughs> เสี่ยบอยร้องไห้โอ้ยตายเลยนี่เสี่ยบอยอกหักละวะนี่ เอฟ ซี เป็นห่วงมากเลยเสี่ยบอยนี่ไปทำอะไรไว้เยอะ โอ้บ่ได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 ้ เอฟ ซี ผิดหวังแล้วนี่เสี่ยบอยนี่ เขาบอกว่าเสือสิ้นไล่นี่จังไหน ฮะ ฮะ <laughs> มารอดูน้องมะนาวขึ้นเอ่ยขึ้นจากปากบ่อกัน ปลาดเลยเหรอพี่น้อง ลั่นเลยเหรอ โอ้ โอ้ยเสียวเด้ อย่างหวาดเสียวเลย คนขับไม่รู้ว่าใช่คนเดิมหรือเปล่า ใช่ตาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าใครขับ คนแจกตั๋วใครไม่ใช่จานเหลาบ่หึ เหลาน้อยบ่ เสี่ยบอยแกล้ง เอฟ ซี ใจดีซื้อโทรศัพท์ให้เสี่ยบอยหน่อยเสี่ยบอยโดนยึดมือถือ โอ้ย บ่ได้เลยเสี่ยบอยนี่ เสือเสือสิ้นลายแล้ว ฮะ ดูแดดก็ร้อนแอร์ก็ไม่มีโอ้ย
ใช้ได้ใช้ไปก่อนครับ
<laughs> เท่าแก่บอกว่าใช้ได้ใช้ไปก่อนเพื่อหางย่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ยี่เสี่ยบอยโอ้สุดยอดนะคะลูกน้องอย่างนี้ใช้ได้ใช้ไปก่อนนะสันว่า เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องแดดมันร้อนเนาะ ขนมเราก็น่าจะเอาวางไว้ตรงนี้เนาะไม่ยังไม่มีใครมาแล้วเราค่อยบอกเขาว่าเราซื้อมาฝาก โอเคค่ะวันนี้ก็พามาดูความคืบหน้าบรรยากาศของทีมงานโทหนึ่งนะคะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะวุ้นเส้นสายมันบ๊ายบายค่ะ